ในหัวข้อนี้เราจะมาดูวิธีการเพิ่มสินค้าในแบบที่มีการจัดการสต็อกเกี่ยวกับสินค้าของเรานะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่าง เกี่ยวกับสินค้าที่มีสต็อกกันนะครับ เราทำการ เลือกสินค้าที่มีสต็อก นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับว่า มี 9 รายการในสต็อก เมื่อลูกค้าทำการสั่งซื้อ เมื่อลูกค้าคลิกสั่งซื้อแล้ว ก็จะมาดูว่าที่การตัดสต็อกทำยังไงนะครับ มาตรงนี้คือลูกค้าสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูหลังร้านกันครับ นี่ครับ ลูกค้าสั่งซื้อมาแล้ว สถานะคือเราชำระเงินเราก็เข้ามาดู ที่สินค้า ตรงหมายเหตุครับ รายการคำสั่งซื้อถูกตัดสต็อกเรียบร้อยแล้ว รายการสต็อกที่เลขที่203ลดจาก9เหลือ8แล้วก็จะมีบอกว่ารอการตรวจสอบการโอนเงินเข้าธนาคาร ตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่านี่ครับ รหัสสินค้า203จาก8เหลือ9นะครับไม่จาก9เหลือ8นะครับเราก็เข้าไปดู ในตัวสินค้า นะครับสินค้าคงคลัง จำนวนสต็อกเหลือ8นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูคำสั่งซื้อใหม่ นี่ครับคำสั่งซื้อเมื่อสักครู่ ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามา ถ้าโอเคลูกค้าทำเนินการชำระเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการบันทึกการสั่งซื้อได้เลยนะครับก็คือ สินค้าชนิดนะสินค้าชนิดนี้ถูกตัดไปเรียบร้อยแต่ถ้าว่าเกินเวลาที่เรากำหนดอย่างเช่น3วันแล้วลูกค้ายังไม่ดำเนินการชำระเงินเราก็ทำการยกเลิกการคำสั่งซื้อเลขที่นี้นะครับพร้อมกับทำการเรียกคืนสต็อกสินค้าครับวิธีการก็คือ คลิกที่เรียกคืนสินค้า จากขณะนี้สต็อกมันเหลืออยู่8นะครับเราจะทำการเรียกคืนสต็อกสินค้าคลิกที่เรียกคืนสินค้าครับ ดูหมายเหตุครับ เรียกคืนสต็อกสินค้าด้วยตัวเองเสร็จสมบูรณ์รายการสต็อกสินค้าเลขที่303เพิ่มจาก8ไป9เรียกคืนเสร็จครับแล้วก็เรียกคืน สต็อกสินค้าด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปดูซิว่าสต็อกสินค้าของเรา ถูกเรียกคืนแล้วหรือยังเดิมครับแล้วก็คลิกที่ รายการสินค้า จากนั้นเราก็มาดูที่สินค้าคงคลัง เห็นไหมครับเป็น9แล้ว เราสามารถมาเช็คกลับที่หน้าร้านของเราได้ครับ ดูนะครับ จากตอนนั้นมันเป็น9ใช่ไหมครับจากก่อนหน้านั้นมันเหลือ8ใช่ไหมครับตอนนี้ก็กลายเป็น9แล้ว ต่อมาเราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการ เพิ่มสินค้าในแบบที่มีสต็อกเราเพิ่มกันยังไง มาที่หลังร้านครับเหมือนเดิมครับ จากนั้น ให้มาที่ สินค้าครับ และทำการเพิ่มสินค้า ใส่ชื่อสินค้าและรายละเอียดครับ ในที่นี้ขออนุญาต Copy มานะครับ เพื่อความรวดเร็ว ให้ใส่รายละเอียด จากนั้นก็ใส่ ชื่อสินค้า ของแฟชั่นเกาหลี เหมือนเดิมครับมาใส่ชื่อและรายละเอียดแล้ว ทำการเพิ่มรูปครับ ที่เพิ่มรูปนะครับแล้วก็เลือกไฟล์ แล้วทำการเพิ่มรูปไปครับ เทคนิคก็คือถ้าต้องการจะเพิ่มหลายๆรูปก็ทำการ คลิก ตัวใดตัวหนึ่งไว้ก่อนนะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็แดกไปนี้ก็ได้ครับคลิกลากไว้ นี่ครับ แล้วทำการกดเพิ่ม รูปก็จะเพิ่มเข้ามาระบบหลังร้านของเราเองนะครับ เมื่อทำการเพิ่มรูปเรียบร้อยแล้วจะต้องทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ รูปเหล่านี้ก็จะเป็นรูปรายละเอียดสินค้าย่อยเข้าไปในรายการสินค้าของเราโดยอัตโนมัติแล้วนะครับจากนั้นก็ให้เราเลือกสินค้ารูปจะเป็นสินค้าหลัก ขึ้นมาสักหนึ่งรูปนะที่นี้ขอเลือกเป็นรูปนี้ให้คลิกแสดง จากนั้น ใช้เป็นรูปเฉพาะครับ นะครับรูปได้เพิ่มเข้ามาแล้ว คลิกปิดไปครับ ต่อมาประเภทสินค้าให้เลือกเป็น ประเภทสินค้าที่เป็นตัวอย่างสินค้านะครับเพราะว่าในหัวข้อนี้เราไม่ได้ ตั้งให้ว่าสินค้าชนิดนี้ต้องมีการกำหนดคุณสมบัติก่อนการสั่งซื้อนะครับ ซึ่งเราใช้เป็นตัวอย่างสินค้าครับแต่ถ้ามีการกำหนดเป็น ที่ต้องกำหนดคุณสมบัติก็ให้เลือกเป็นสินค้าที่ต้องกำหนดคุณสมบัตินะครับซึ่งได้กล่าวไปแล้วในหัวข้อก่อนหน้านี้ทีนี้ให้เลือกเป็นตัวอย่างสินค้า จากนั้นให้ใส่ราคาครับมาที่ข้อมูลสินค้าครับใส่ราคา นี่ให้ใส่เป็น790ถ้ามีน้ำหนักก็ใส่เป็นน้ำหนักก็ได้ครับแจ้งไปในนี้ก็ได้ครับแต่ว่าผมได้ใส่ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้น มาที่นี่ครับสินค้าคงคลัง ก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับก็จะมี จัดการสต็อกหมายถึงว่าเปิดการใช้งานสต็อกสินค้านะครับ เมื่อเราคลิกที่ จัดการสต็อกก็จะมีรายละเอียดของจำนวนสต็อกสินค้าให้เราได้ใส่นะครับในที่นี้ผมใส่เป็น ถ้าเรามีสินค้าอยู่10รายการแล้วก็ใส่ไป10รายการครับจากนั้นสถานะสต็อก สถานะสต็อกก็คือมีในสต็อกแล้วก็หมดสต็อกก็คือในตอนนี้เราจะต้องคลิกไปที่มีในสต็อกนะครับแต่ถ้าสินค้าของเราหมดเราก็มาเปลี่ยนสถานะไปเป็นหมดสต็อกนะครับ จากนั้นก็จะมีหัวข้อหนึ่งก็คือ ในกรณีที่สินค้าของเราหมดสต็อกแล้ว และจะให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้อีกหรือเปล่า มันจะมีการกำหนดตัวปลีกย่อยออกไปก็คือไม่อนุญาต แต่ถ้าอนุญาต แต่มีการแจ้งให้ลูกค้าทราบก็คือเมื่อลูกค้าเห็นว่ามันหมดสต็อกนะแต่ว่าเราอนุญาตให้ลูกค้าสั่งซื้อได้ก็จะมีเมลแจ้งเข้าไปในหาลูกค้าเพื่อแจ้งให้ลูกค้าทราบว่าเมื่อมีสินค้าใหม่เข้ามาเราจะทำการจัดส่งสินค้าให้ ก็คือตรงนี้เป็นการแจ้งให้ลูกค้าทราบแต่ถ้าคลิกที่อนุญาตก็ทำการอนุญาตเฉยๆแต่ไม่มีการแจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็นไม่อนุญาต จากนั้นก็ ส่วนหนึ่งก็คือใส่รายละเอียดย่อย นี่ครับ และรีวิวสินค้าจะอนุญาตให้ลูกค้าสามารถรีวิวได้ไหมคลิกเป็นอนุญาตนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องคลิกนะครับ จากนั้นหมวดหมู่สินค้าตรงนี้เรามีหมวดหมู่สินค้าแล้วแต่ผมจะทำการเพิ่มหมวดหมู่ย่อยที่การทำยังไง ในกระเป๋าใช่ไหมครับผมจะเพิ่มไปเป็นกระเป๋าหนัง เพิ่มคลิกที่เพิ่มหมวดหมู่สินค้าใหม่ จากนั้นกระเป๋า คลิกที่กระเป๋ากระเป๋าก็คือหมวดหมู่สินค้าหลักนะครับผมก็จะเป็นกระเป๋าหนัง ทำการเพิ่มเข้าไปตรงนี้เราต้องคลิกก่อนนะครับ จากนั้น เราก็เพิ่มหมวดหมู่สินค้าใหม่ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นกระเป๋าและกระเป๋าหนัง จากนั้นทำการเผยแพร่ครับ เรามาดูหน้าร้านกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ มาที่หน้าร้าน นะครับกระเป๋าเพิ่มเข้ามาแล้วเข้าคลิกเข้าไปดู นะครับ มี10รายการในสต็อกเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราทำการสั่งซื้อดู ลองทดสอบดูนะครับ มาที่รายการแล้วเราดำเนินการชำระเงินดูนะครับ คลิกชำระเงินนะ เรียบร้อยก็จะมีเมลตรงนี้ครับแจ้งไปในรายละเอียดของลูกค้าให้ทราบครับ เรามาดูที่หลังร้านเรา เพิ่มเข้ามาแล้ว นี่หนึ่งรายการ เราเข้าไปดูสถานะคือเราชำระเงิน คลิกดูครับ นี่สินค้าของเรา รหัสสินค้าอะไร210รายการคำสั่งถูกตัดสต็อกเรียบร้อยแล้ว รายการสต็อก210ลดลงจาก9เหลือ10นี่ก็รอการชำระเงินเราลองเข้าไปดูสิครับว่า เหลือ9จริงหรือเปล่าเราเข้าไปดูครับ แล้วก็มาดูที่สต็อก เห็นไหมครับเหลือ9จากเมื่อกี้เป็น10ใช่ไหมครับเราลองมาดูหน้าร้านนี้เหลือ9จริงไหม เข้าไปดูใหม่ นี่ครับ มี9รายการ แต่ถ้าสินค้าตัวนี้ลูกค้า ได้เข้ามาดูแล้ว และยังไม่ได้การชำระเงินนะครับเกินระยะเวลาที่กำหนดนี่ครับมันก็จะมีตัวบอก เข้ามาที่สินค้าและสินค้านี่นะครับ มีในสต็อกอยู่9รายการใช่ไหมครับ แล้วจะทำการ คืนสต็อกตัวสินค้า เพราะลูกค้าไม่ได้ดำเนินการชำระเงินตามเวลาระยะเวลาตามที่เรากำหนด ขอโทษทีครับต้องเข้ามาที่หน้าคำสั่งซื้อครับ มาที่ WooCommerce นะครับคำสั่งซื้อ มาที่นี่ครับ ที่เขาเพิ่งสั่ง มีการทำยังไง เรียกคืนสต็อกครับ เรียกคืนสต็อกเรียบร้อยครับในกรณีนี้หมายถึงว่าลูกค้าไม่ได้มาสั่งซื้อตาม ระยะเวลาที่เรากำหนดและเราจะทำการเรียกคืนสต็อกกลับมาเพื่อไม่ให้เราสับสนนะครับ มันก็จะบอกว่าเรียกคืนสต็อกสินค้าด้วยตัวเองเสร็จสมบูรณ์ รายการสต็อกเลขที่210เพิ่มจาก9ไป10เรียกคืนสต็อกสินค้าด้วยตัวเองแล้วก็เข้ามาดูได้เลือกคืนจริงหรือเปล่า มาที่สินค้าครับนะครับเป็น10รายการย้อนกลับมาดูที่หลังร้านใหม่ตรงนี้ จากปกติเหลือ9นะครับลองมาดูอีกทีนะครับ ผมขอ refresh หนึ่งครั้ง นี่ครับ มี10รายการละ นี่ก็เป็นตัวอย่างวิธีการเพิ่มสินค้าในแบบที่เราทำการ เกี่ยวกับการตัดสต็อกสินค้านะครับซึ่งจะเพิ่มความสะดวกให้กับร้านค้าของเราเป็นอย่างมากเพราะว่าบางกรณีสินค้าของเรา มีสต็อกสินค้าแล้วเราจะต้องการควบคุมว่า ลูกค้าสั่งไปกี่ชิ้นแล้วเราจะได้มาทำการ กำหนดสต็อกตรงนี้ได้ บางที ลูกค้าสั่งไปแล้วแต่ ร้านค้าของเรามันตัดไปและลูกค้าไม่ดำเนินการชำระเงินเราไม่สามารถที่จะเรียกคืนสต็อกตรงนี้ได้ของเราก็ได้ทำระบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาดูวิธีการทำงานเกี่ยวกับส่วนระบบอื่นๆกันต่อนะครับหัวข้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ